สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กันในเกมใหม่เลยฮะ เปิดมาแล้วสำหรับเกม Zenless Zone Zero กันเนาะ ซึ่งในคลิปนี้เช่นเคยเลยฮะ เป็นคลิปแรกเราจะมาไกด์ในส่วนของตู้กาชาของเกมนี้กันเนาะว่าระบบกาชาเนี่ยมีตู้ไหนบ้าง แต่ละตู้มีการันตีเท่าไหร่เก็บการันตีได้ไหม และก็รวมไปถึงฮะการแลกแต้มมันจะมีแต้มเกลือเนาะแลกแต้มยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุดฮะแล้วก็สุดท้ายแล้ว เราเนี่ยเปิดใครอยากจะรี ID เนาะรี ID reroll หาตัวละครไหนในช่วงต้นเกมจะได้เล่นง่ายๆนะฮะเหมือนเดิมไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันที่ตู้กาชากันเลยดีกว่านะฮะสำหรับในส่วนของระบบตู้กาชานะฮะเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาได้เลย ตรงเนี้ยเราต้องไปเลเวล ID ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเลเวล ID ต้องอยู่ที่เลเวล8 ขึ้นไประบบกาชาก็จะเปิดให้เราไปสุ่มเกลือกันเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าตู้กาชาเนี่ยยังมาไม่ครบ มันก็จะเหลือแค่ตู้แบงบูที่เราเนี่ยต้องเวลต่อไปอีกหน่อยฮะประมาณเวล15เวล16ฮะทำ quest หลักไปเรื่อยตัวของตู้แบงบูเนี่ยก็จะปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าตู้กาชาเราจะมีครบ 4 ตู้แล้วนะฮะก็เป็นไปตามภาพตรงนี้เลยนะฮะตู้กาชาในเกมณตอนนี้จะมีอยู่แค่ 4 ตู้เท่านั้น เป็นตู้ตัวละคร limited นะฮะแล้วก็ตู้อาวุธ limited ด้วย แล้วก็ตู้ถาวรตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธ 5 ดาวที่เป็นถาวรทั้งหมดเลยนะฮะและก็รวมถึงตู้คู่หูสัตว์เลี้ยงหรือว่าตู้แบงบูอันนี้ก็จะมีครบแล้วทั้ง 4 ตู้กาชาตู้เกลือนะฮะแต้มทางด้านบนอันแรกสุดเลยจะเป็นเพชรเติมเงินเนาะได้จากการเติมเงินเท่านั้นฮะแล้วก็อันกลางตรงนี้จะเป็นเพชรที่เราได้มาจากในเกม แล้วก็อันนี้ฮะเป็นโลกาชาที่เอาไว้เปิดนะฮะโลลุงตรงนี้ก็เปิดตู้ limited เนาะถ้าเกิดว่าเป็นสีเทาจะเป็นทางของโลถาวรทั่วไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้แยกกันเลยฮะจะเป็นทางของโลของตู้คู่หูตู้แบงบูนะฮะตรงนี้เนี่ยจะใช้แต้มตรงนี้เปิดเท่านั้นนะฮะเราต้องไปลงไปแลกอะไรมาไม่สามารถใช้เพชรอะไรมาเปิดตรงนี้ได้เนาะส่วนอีก3ตู้ตรงนี้เราสามารถเอาเพชรฮะมาแลกเป็นโลแล้วก็เอาไปเปิดได้นั่นเองฮะสำหรับตัวละคร limited ตอนนี้นะฮะก็จะมาเป็นร่างของน้องเอลเลนเป็นตัวละคร rank S ตรงนี้ฮะเพื่อนๆสามารถกดมาดู
昼、手入れしないと。
รายละเอียดได้ที่ตรงนี้เลยฮะข้อมูลพื้นฐานในส่วนของ skill อะไรก็ตามฮะสามารถมาเช็คหรือว่ามาอ่านได้ก่อนเลยตรงนี้ แล้วก็สามารถดูวิธีการเล่นคร่าวๆได้ด้วยที่ตรงนี้เช่นเดียวกันฮะซึ่งตรงนี้ฮะจะมีทางด้านของตัวละคร 5 ดาวที่เป็นตัว limited อยู่แล้ว
触りたい。
แล้วก็จะมีตัวละคร 4 ดาวที่เป็น rate up ของตู้กาชาตู้นี้ด้วย แต่ว่าตัวละคร 4 ดาวเนี่ยจะมีแค่ 2 ตัวที่เป็น rate up เท่านั้น ก็คือ 2 ตัวละครนี้เลยนะฮะทางด้านของ rate กาชาก็อยู่ที่ 50 50 ฮะกดดูได้เลยตรงนี้ 50 เนี่ยคือเราได้ตัวหน้าตู้เนาะแล้วก็อีก 50 ก็คือการหลุด rate เวลาหลุด rate ฮะก็จะหลุด rate เป็นตัวละคร rank S ถาวรอีก 6 ตัว อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนเนาะถ้าเกิดว่าเราทำการหลุด rate ไปแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปนะฮะเราจะได้ตัวละครหน้าตู้อย่างแน่นอน และที่สำคัญฮะเราสามารถเก็บการันตีข้ามตู้ไปตู้ limited ตัวละครตู้ถัดไปได้เหมือนกัน รวมถึง roll สะสมก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันฮะทางด้านของอื่นๆก็ดูได้เลยที่ทางด้านล่างตรงนี้เนาะรวมไปถึงประวัติที่เราเปิดไปแล้วก็ดูได้เลยที่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะฮะและก็สำหรับทางด้านของการันตีนะฮะ rank S ตรงนี้เนี่ยจะการันตีอยู่ที่ 90 ครั้ง ผมคิดว่าน่าจะมีในส่วนของ pity rate เหมือนกัน น่าอยู่ที่ราวๆ 70 กว่าๆ80 คิดว่าน่าจะมีโอกาสออกเรียบร้อยแล้วนะฮะ และก็รวมไปถึงทุกๆครั้งเลยที่เราสุ่มไป 10 ครั้งเนี่ย มันจะมี rank A อย่างแน่นอนฮะ อันนี้ก็เป็นร่างของตู้ตัวละคร limited เนาะ แล้วก็ถัดไปนะฮะผมพามาดูกันที่ตู้ V Engine หรือเรียกไงฮะ มันคือตู้อาวุธนั่นแหละฮะอันนี้ก็เป็นร่างของตู้อาวุธ limited ฮะของตัวน้องเอลเลนเอง เงื่อนไขทุกประการฮะจะคล้ายๆกันเลยกับตัวของตู้ตัวละคร limited เมื่อกี้นี้ เพียงแต่ว่าโอกาสออกนะฮะมันจะเยอะกว่าเนาะเป็น 75 เข้า rate 25 หลุด rate ฮะใครนึกภาพไม่ออก มันคือตู้กาชาแบบเดียวกันเลยกับเกม Honkai Star Rail นะฮะอันนี้คือเหมือนกันเลย แล้วก็มีโอกาสหลุด rate ไปแล้ว ครั้งหน้าเราก็จะการันตีอย่างแน่นอนฮะรวมไปถึงพวก roll สะสมพวกการันตีเนี่ยเก็บข้ามตู้ไปตู้อาวุธตู้หน้าได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลย แล้วก็4ดาวในตู้เนี่ยเราจะมี rate up อยู่ที่ 2 อันเหมือนกันเลยฮะ รายละเอียดใครอยากดูว่าอาวุธชิ้นนี้ทำอะไรได้ก็กดเข้ามาฮะ แล้วก็อ่านได้เลยฮะ ออฟรองเป็น crit rate นู่นนั่นก็สามารถอ่านได้เลยที่ตรงนี้เนาะดูได้เลยนะฮะ รวมไปถึงการันตีจะต่ำกว่าตู้ตัวละครฮะ ตู้ตัวละครเนี่ย 90 ครั้ง แต่ว่าตู้อาวุธอันนี้จะอยู่ที่ 80 ครั้งเท่านั้นก็คิดว่า pity rate เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆ 60 ปลายๆ 70 ราวๆนี้ ก็มีโอกาสออกแล้วนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยทุกๆ 10 roll เราจะได้การันตี rank A อย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็ต่อไปผมพามาดูกันที่ตู้ดาราจรัสแสง หรือว่าตู้กาชาถาวรฮะ ในตู้นี้ก็จะมีทางด้านของตัวละครด้วย แล้วก็มีในส่วนของอาวุธ 5 ดาวด้วยก็คือตู้รวมมิตรยำๆอยู่ทั้งหมดเลยฮะในนี้ ซึ่งตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าเรากดสุ่มแบบ 10 ครั้งใน 5 ครั้งแรกนะฮะเราจะลดราคา 20% เท่ากับว่าจาก 10 ตั๋วเนี่ยเราใช้แค่ 8 ใบเท่านั้น แต่เราจะทำอย่างนี้ได้แค่ 5 ครั้ง แล้วก็เฉพาะการกดแบบ 10 ครั้งเท่านั้นฮะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีการันตีสำหรับมือใหม่ครั้งแรกด้วยตรงนี้นะฮะ จะการันตี agent หรือว่าตัวละคร rank S ภายใน 50 ครั้งแน่นอน ซึ่งตรงนี้นะฮะไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ rank S ตอนไหนก็ตามอย่างเช่น เกลือมากเลยได้ roll ที่ 50 อันนี้ก็คือเจ้าไปฮะ การันตีก็ทำการ reset นับหนึ่งใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้มาก่อนฮะ ดวงดี 10 roll แรกได้มาเลยตรงนี้ และเราสุ่มต่อฮะจนครบ 50 ครั้ง ถามว่าได้อีกตัวไหมตอบเลยว่าไม่ได้นะฮะ มันจะการันตีแค่ครั้งแรกครั้งเดียว จะได้ที่โลไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดได้แล้ว จะนับ 1 ใหม่ เริ่มนับ0ใหม่ฮะ แล้วการันตีเนี่ยจะไปการันตีอยู่ที่ 90 ครั้งเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตู้นี้จะค่อนข้างพิเศษมาก เราสามารถเลือกตัวของตัวหลุด rate นะฮะถาวรได้เลยทันที 1 ตัวเมื่อเราทำการสุ่มครบ 300 ครั้ง ตรงนี้ก็จะคล้ายกันเลยกับตู้กาชาถาวรเนาะของ Honkai Star Rail นะฮะสามารถเลือกเลยซึ่งตรงนี้เราต้องรอให้ครบก่อนฮะแล้วก็คอยมาเลือกตัวละครตัวนั้นไป ตู้นี้มีอาวุธด้วยเพราะแล้วถ้าเกิดเราสุ่มไปนะฮะถ้าเกิดว่าเราการันตีตรงนี้ไปแล้ว แล้วปกติเรามาสุ่มต่อ 90 ครั้งเนี่ยจะออกเป็นตัวละครก็ได้ หรือจะออกเป็นหน้าของอาวุธก็ได้ อันนี้คือการสุ่มหมดแล้วนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะฮะสำหรับตู้กาชาตู้นี้เราใช้โล่สีเทาอันนี้ในการเปิดกาชาตู้ถาวรตู้นี้เท่านั้นเลยนะฮะแล้วก็ถัดไปผมพามาดูกันที่ตู้สุดยอดคู่หูหรือว่าตู้แบงบูนะฮะตู้นี้ก็ค่อนข้างเป็นมิตรเลยฮะเพราะว่าเราใช้แค่แต้มโลที่เป็นรูปแบบนี้เท่านั้นฮะแล้วก็สามารถเอาแต้มกงแต้มเกลืออะไรเนี่ยมาแลกได้หาได้ในเกมอยู่แล้วเนาะไม่จำเป็นหรือว่าไม่ได้ใช้เพชรในการเปิดเลยตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้มันจะการันตีอยู่ที่ 80 ครั้งก็คิดว่าอาจจะมีในส่วนของ Pity Rate เหมือนกันฮะทุก 10 ครั้งฮะจะการันตีที่เราได้ rank A อย่างแน่นอน แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราออก 5 ดาวหรือออก rank S มาแล้ว มันจะเป็นอันที่เราเลือกแน่นอน 100% ฮะคือไม่มีหลุด rate นอกสำหรับตู้นี้นะฮะคือเปิดออกก็คือได้แน่ๆและเราเนี่ยสามารถมาเลือกฮะได้หมดเลย ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เลือกตามทีมกับตามตัวละครที่เราใช้นะฮะเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะมีความสามารถไม่เหมือนกันฮะแล้วกดด้วยเลยอย่างเช่นตัวของน้องฉลามตรงนี้ ก็จะมีการ buff ฮะธาตุน้ำแข็ง2น้ำแข็งตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวละครที่มีสังกัดเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวละครธาตุกายภาพ บางตัวเป็นธาตุฟงธาตุไฟบางตัวเป็นธาตุอีเทอร์อะไรแบบนี้ก็เลือกให้เหมาะสมกับทีมแล้วก็ตัวละครที่เราเล่นฮะ ซึ่งตรงนี้ฮะเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลย อย่างเช่นผมต้องการตัวนี้ โลสะสมเราจะไม่หายนะฮะ สมมติว่าเราสุ่มไปแล้ว 60 โล มันยังไม่ออก เราตัดสินใจฮะ เปลี่ยนตัวไปเป็นตัวนี้ หรือว่าเปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นก็ได้ฮะ พอมันออกมาก็จะเป็นตัวละครตัวนี้อย่างแน่นอน จะไม่ได้เสียการันตีไปนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมพามาดูกันที่ร้านแหล่งสัญญาณ หรือว่าร้านแลกเกลือกันบ้าง แลกอะไรคุ้มนะฮะ ดูกันที่อันแรกเลย สัญญาณตกค้างตรงนี้ แต้มเนี่ยเราจะได้จากการสุ่ม rank A แล้วก็ rank S ฮะ เวลาสุ่มเนี่ยมันจะได้แต้มนี้ออกมาด้วยนะฮะ ซึ่งแต้มนี้ถ้าเกิดจะให้เชียร์ผมเชียร์อยู่ 2 แบบฮะ แบบแรกเลยคือเราเก็บ 600 แต้มเนาะ ไว้แลกอาวุธฮะ rank S อันนี้คือสีทอง 5 ดาวเลย rank S นะฮะตรงนี้เราก็สามารถเลือกแลกได้เลยฮะตามใจชอบที่เราคู่กับตัวละครตัวไหนก็แลกอันนั้นได้เลยนะฮะหรือว่าเราจะเอาแต้มเกลือไปแลกโลลุงหรือว่าโลตู้ limited อันนี้ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกัน อันอื่นๆฮะผมมองว่าอันนี้เนี่ยไม่แนะนำเลยเพราะว่าไม่คุ้มสำหรับทางด้านของโลถาวร แล้วก็จะมีแต้มเกลืออีกแบบหนึ่งแต้มเกลืออันนี้เราจะได้มาค่อนข้างง่าย แล้วก็มีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วสุ่มนู่นนั่นออกมาเราก็จะได้แต้มเกลือตรงนี้มาอยู่แล้ว อันนี้เนี่ยผมเชียร์แลก2อันด้านหน้าอันนี้ให้ครบก่อนฮะอันนี้ก่อนเลยทางด้านของโล limited เนาะอันนี้แลกครบนะฮะใครที่พอจะเหลือแต้มตรงนี้ก็เอามาแลกตรงนี้ด้วยที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่ได้เชียร์ให้แลกมากมายขนาดนั้นเก็บไว้แลก2อันนี้จะคุ้มกว่าแล้วก็มันจะมีการ reset รายเดือนด้วย1เดือนรีครั้งหนึ่ง1เดือนรีครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเหลือแต้มเหลือค่อยมาแลกทรัพยากรที่เราขาดจึงจะคุ้มค่ามากที่สุดนะฮะอันนี้ก็เป็น2ล้านเกลือเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นร้านเกลือของตู้เฉพาะนะฮะเป็นตู้แบงบูใครที่เกลือมาก็เอามาแลกเป็นโลอันนี้คุ้มค่าที่สุดฮะพอแต้มเหลือก็ค่อยเก็บแลกอันอื่นอะไรประมาณนี้เนาะอันสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรฮะอันสุดท้ายเป็นการแลกเพชรเป็นโลสะสมเฉยๆคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปสุดท้ายกันแล้วนะฮะเผื่อใครอยากจะรี ID หาตัวละคร rank S ถามว่ารีหาใครดีแน่นอนฮะตัวละครแรกก็คือตัวละคร limited หน้าตู้เนาะน้องฉลามตรงนี้เลยใครที่พอจะรีได้สุ่มได้ roll ต่ำๆฮะคุ้มมากสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวละคร damage แล้วก็แรงที่สุดแล้วณตอนนี้ก็ถือว่าเชียร์เลยหรือว่าใครยังเก็บเพชรไม่ถึงหรือว่าตั้งใจเนี่ยจะเปิดตัวละครตัวนี้แล้วแล้วก็รีหาฮะตัวละครถาวรซึ่งตัวละครถาวรทั้ง6ตัวนี้ฮะคือเราจะได้ค่อนข้างไวอยู่นะฮะเล่นแค่แป๊บ
メイドこい私
何なり。
เดียวผมมองว่า
はあくまで技術屋だよ。
เปิดถึงการันตี 50 roll ได้สบายๆอยู่แล้วแล้วก็เลือกหาตัวละครเลยครับเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าเรา
あなた様のために。
อยากเล่นคู่กับน้องฉลามอยู่แล้วก็เป็นพี่หมาป่าตรงนี้เลยถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะมี buff damage ทีมน้ำแข็งด้วยแล้วก็เป็นตัวละคร stun ด้วยตัวละครตัวนี้ค่อนข้างโหดเลยเป็นอันดับหนึ่งเลยฮะที่ผมค่อนข้างเชียร์มากเอาไปเล่นคู่กับน้องฉลามถ้าเกิดว่าเราเอาพี่หมาป่าตรงนี้เล่นคู่ทีมอื่นผมมองว่าก็เล่นได้เหมือนกันฮะก็เชียร์ว่าเป็นตัวละครตัวนี้อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้อีกหนึ่งตัวละครจะเป็นตัวละคร support เนาะเป็นเจเมตตรงนี้อันนี้ก็ดีเหมือนกันฮะเป็นทีมไฟฟ้าเน้นสถานะเน้น
メイド長2がお使いいたしますわ。
buff ตรงนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดีเหมือนกันส่วน AC ตัวละครที่เหลือฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวละคร damage เนาะ
私は私にこいつ出撃か私おい勝ったら私は
ผมว่าพอๆกันฮะ เพื่อนๆชอบใครชอบคนไหนก็รีหาตัวละครนั้นๆได้เหมือนกัน
出撃こい私はあくまで技術屋だよ。
คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้หรือว่าใครฮะอยากจะเอาแบบ peak ๆเลยพยายามรีหาให้ได้ 2ทองใน roll ต่างๆแบบ
何なりとあなた様
出撃。
นี้
何なりとご用命を。
อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะคร่าวๆเป็นประมาณนี้เนาะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ระบบกาชาของเกม Zenless Zone Zero เนาะเหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะคอมเมนต์สอบถามได้เลยที่ล่างคลิปนี้และก็เพื่อนคนไหนฮะกำลังมองหาเพชรหรือว่าร้านเติมเกมอยู่นะฮะผมก็มีร้านนี้เลยร้าน Easy Card ฮะรับรองว่าเติมถูกปลอดภัยกว่าเติมเองอย่างแน่นอนลองติดต่อทางร้านได้เลยนะฮะคิดว่าเกม Zenless เนี่ยร้านก็มีรับเติมเหมือนกันหรือว่าใครฮะกำลังมองหา ID โล ก็มีร้าน Prakit Reroll มาแนะนำเช่นเดียวกันฮะ ลองไปติดต่อทางได้เลย คิดว่า ID Reroll ในเกม Zenless อาจจะรอสักพักหนึ่งถึงจะมีตัวของ ID Reroll เข้านะฮะเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดวันแรกด้วยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันฮะสุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย